หอวัฒนธรรมไทยยวนสระบุรี ตั้งอยู่บริเวณริมถนนสายสระบุรีปากบาง เลียบเคียงกับลำแม่น้ำป่าสัก บริเวณกิโลเมตรที่ 3 บ้านตะโนด เป็นที่ตั้งของหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนสระบุรี ก่อตั้งขึ้นโดยอาจารย์ทรงชัยวรรณกุล ผู้มีเชื้อสายไทยยวนสระบุรี รับผิดชอบดูแล ศูนย์วัฒนธรรมประจำจังหวัดสระบุรี หอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนสระบุรีแห่งนี้ เป็นหมู่เรือนไทย ที่หาชมได้ยากยิ่งในปัจจุบัน เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ของวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติพันธุ์ไทยยวน ใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรม จัดประชุมสัมมนา จัดเลี้ยงแบบวัฒนธรรมทางล้านนา ภูมิปัญญาพื้นบ้านชาวไทยยวน เช่น การฟ้อน การตัดกระดาษ การทำอาหาร งานใบตองต่างๆ เป็นต้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านทักษะการฟ้อนรำของวัฒนธรรมไท-ยวนค่ะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับท่านผู้เชี่ยวชาญคนนี้กันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนายพงศธรแสงทองนะครับหรือชื่อเล่นออฟนะครับจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับคณะศิลปกรรมศาสตร์นาฏศิลป์ไทยนะครับครับสำหรับคำถามวันนี้
ค่ะ วันนี้ก็จะมีคำถามนะคะมาถามพี่ออฟค่ะ อยากทราบว่าจุดเริ่มต้นของการเข้ามารำของพี่ออฟเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ครับ สำหรับออฟเองเนี่ยคือพี่เป็นคนชอบศิลปะวัฒนธรรมอะไรอยู่แล้วเนาะเราชอบจริงๆแล้วเราชอบทางด้านวาดภาพแต่คราวนี้ เราไปเห็นการแสดงฟ้อนรำของชาวไทยยวนเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยงามมันน่าแบบอนุรักษ์มันน่าสืบมันน่าสืบทอดเราอยากทำได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปลองเรียนลองเข้าไปเรียน ทักษะแขนงนี้ทางด้านการฟ้อนรำตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมี ครูที่คอยชักจูงเราก็คือคุณครูกิตชัยสิงห์บุญนะครับคือเป็นคนที่ ชักจูงชักนำพี่ออฟเนี่ยมาลำ ในการรำอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วคราวนี้ เราก็ฝึกไปเรื่อยๆจนรู้สึกชำนาญพอชำนาญปุ๊บ เรามันก็เลยชอบไปเลยอ่ะคือเราก็เลยคือพี่ก็ไม่ได้ลืมสิ่งที่พี่ชอบอย่างเช่นการวาดภาพหรืออะไรที่เกริ่นไปแล้วคือ เราก็เลยคิดว่าการรำเนี่ยมันทำให้รู้สึก ร่างกายเราช่วยในร่างกายเราด้วยให้เรารู้สึกแบบว่าเออ
ใช่ใช่
ยังไงอ่ะ
มันก็เหมือนแบบเป็นการผ่อนคลาย
รู้สึก ใช่เหมือนออกกำลังกายใช่แล้วก็เลยว่าโอเคเราเลือกทางด้านนี้แล้วมันมีแล้วพอเราได้เข้ามาในสิ่งนี้แล้วมันลึกเข้าไปอีกเราได้รู้ลึกลึกลึกเข้าไปอีกมันน่าสนใจเราก็เลยรู้สึกว่า เราเลือกทางนี้ดีกว่าเราเลือกที่จะศึกษาหรือเรียนหรือ สืบทอดวัฒนธรรมทางนี้ดีกว่ามันทำให้รู้สึกว่าพี่อยู่ได้พี่รู้สึกว่า มันทำให้ความคิดเราก็แบบดีขึ้นสุขภาพจิตอะไรอย่างเงี้ยมันดีขึ้นด้วยใช่
ใช่ใช่ อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นที่พี่ออฟ
จุดเริ่มต้นที่พี่อยากมาลำหรือชอบที่จะลำ
ชอบ แล้วพี่ออฟคิดว่าสิ่งที่พี่ออฟฟ้อนรำเนี่ยมันทำให้พี่ออฟประสบความสำเร็จไหมคะ
ฝึกสมาธิ ถามว่าใช้ประสบความสำเร็จไหมตอนนี้พี่ยังไม่แน่ใจว่ามันประสบความสำเร็จไหมแต่รู้สึกว่ามันทำให้พี่รู้สึก ได้พบได้เจออะไรเยอะแยะแล้วมันรู้สึกว่าในชีวิตเราได้เจออะไรกับสิ่งเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเราไม่รู้ว่ามันประสบความสำเร็จไหมเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไรเนาะ
ใช่ใช่
เรายังไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไรเราก็เลยเราให้คำตอบไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จไหมแต่มันก็คงน่าจะประสบความสำเร็จนั่นแหละ
เพราะว่าทุกวันนี้พี่ออฟก็อยู่กับการรำทั้งตลอด
เนาะ ใช่ ใช่อยู่จากการรำมีงานก็รำอะไรก็รำเรามีความสุขกับมันนะมันน่าจะประสบความสำเร็จแหละถ้าให้พูดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ อืม
ก็ รู้สึกโอเค โอเคโอเคกับมันนะ
อืม
พี่ขอให้คำว่าประสบความสำเร็จละกันกับชีวิตใช่
<laughs> ได้ค่ะ
น้องๆเนาะที่รักในด้านศิลปวัฒนธรรมอย่างเงี้ยเราเกิดมาแล้วเรา
<laughs> หนูก็ชอบ
มีความสามารถเราก็ทำออกมาเราไม่ต้องอายนะว่าแบบว่าลำไทยเชยดูนี่นั่นอย่างเงี้ยไม่เชยนะดีด้วยซ้ำพี่ออฟเนี่ยลำไทย
เออ ใช่
ลำเนี่ย ประสบอะไรอ่ะคือการลำของพี่ออฟน่ะได้ไปต่างประเทศทำให้ออฟได้ไปต่างประเทศหลายหลายหลายประเทศมากเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ไปต่างประเทศกับการที่เราเรียนลำแสดงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
มันก็รู้สึกว่าเราโอเคอ่ะโอเคกับมันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะฝากน้องๆเนอะว่า ศึกษามันดีกว่าเรามีความสามารถเรามีพรสวรรค์ซึ่งใครๆหลายๆคนก็ไม่ค่อยมีใช่เก็บไว้ดีกว่าเนาะน่าจะดีใช
อย่าเก็บไว้ เออ ใช่ ค่ะ
่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หนูต้องพอเวลาหนูหมุนใช่ไหมลูก
อยากจะรู้ที่เธอ
หนูต้องยืดก่อนแล้วหนูค่อย
นั้นไป
ลง
มีเหตุผล
เหมือนกับว่าที่เรามาอย่างนี้ใช่ปะ
อะไร
มันจะอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่ะหนูก็ต้อง
ทำไมไม่บอกฉัน
ได้ท่านี้ใช่